อ้าว เตรียมตัวเต้น เตรียมเปิดเต้นได้แล้ว อ้าว เต้นบ่ได้ เด็กน้อยบ่เต้น คือบ่เต้น ทำไมไม่เต้นครับ สงสัยเพลงบ่คึก น่าไปเปิดเพลงเฒ่าเว้ย ยายเลี่ยมว่าซั่น ของเด็กน้อยก็บ่อยากเป็นยายแหล้ว เพราะว่าบ่ทันเฒ่า ต้องเปิดเด็กน้อยแหม เพลงก็ต้องเจ๋งๆ เพลงเด็กน้อย โอ้ เต้น เริ่มเต้นแล้วเว้ย เริ่มสิเต้นแล้วเว้ย เต้นแล้ว อ้าว เตรียมเต้น อ้าว เต้นติล่ะ อ้าว อ้าว เด็กน้อยบ่คึกนำเว้ย สงสัยยายแหลมบ่ออกอาละวาด บัดนี้ต้องยายลำ เต้น อ้าว ไม่มีใครเต้น อ้าว เต้นสิครับ เต้นวันเด็กนี่ วันเด็ก วันเด็กเด็กน้อยบ่เต้นนี่ เครื่องเสียงบ่ดีบ่ เต้นครับ น้องโตเกียว น้องๆ เต้น อ้าว อ้าว คือนิ่ง เต้นสิครับ คือบ่เต้น อ้าว บ่เต้นก็บ่เต้นตั๊ว เฮ็ดจั่งใด เพลงบ่ม่วนบ่ เลยบ่เต้น น้องทุกน้องเต้น เต้นคนน่ารัก อ้าว สงสัยตื่นเวที ตื่นเวที ตื่นแน่นอน ตื่นเวทีหรือตื่นหยังเนาะบาด บ่มีไผเต้นเนาะบาด เต้นสิครับ อ้าว นิ่งเลย ไม่เต้นเลย เต้นเป็นบางคน หมู่บ่พาเต้นก็บ่เต้นแล้วเฮานี่ ยืนเบิ่งแล้วบาดนี่
Oh my God.
ยืนเบิ่งเวที โอ้ ยืนเบิ่ง ยืนเบิ่งท่านผู้ชมบาดนี่ ไม่มีใครเต้น อ้าว บ่มีก็เต้นก็บ่เต้นตั๊ว ยืนเพลงจบก็เซา ยืนเพลงจบก็ลงเวทีเอา ยืนจบก็ลงเวทีเอา น้องๆ เต้น เต้นสิครับ บ่เต้น บ่เต้นก็อยู่นี่หั่นละ ยืนโชว์หุ่น ยืนโชว์หุ่น ชุดขาวบริสุทธิ์ โชว์หุ่น เต้นสิครับ ไม่เต้นเลย <laughs> กูบอกให้เต้นก็ไม่เต้นเลย ยืนนิ่งแล้ว ตื่นเวทีแล้ว เอา หนึ่งกินขนมหวาน ไม่มีใครเต้นก็บ่เต้น
นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ สวยงามเลยนะครับ